จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับชมรมเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 อุบลเกมส์และการแข่งขันเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุอินซีอีสานสนาม 2 วันที่ 23 ถึง 24 ตุลาคมนี้ชมการแข่งขันเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุจากทีมนักกีฬาเยาวชนในเขตภาคอีสานชมการแสดงโชว์เครื่องบินเจ็ตบังคับวิทยุที่เร็วที่สุดจากนักบินเครื่องบินเล็กระดับประเทศชมการบินโชว์ของเครื่องบินสเกลวอร์เบิร์ดและการแสดงบินผาดแผลงจากชมรมเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุจังหวัดอุบล อย่าพลาดกีฬาประเภทใหม่ที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจตลอด 2 วันเต็มวันที่ 23 ถึง 24 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 17 น.ที่สนามเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุหนองไผ่ตำบลขามใหญ่จังหวัดอุบล